พี่น้องไทยโส มวนมวนไปแล้วครับมวนเลย
เอ้ยชะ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 
เป็นจะได้พี่มักบ่พี่มักบ่
วันนี้ตะกัวมาถึงที่นะครับ
วันนี้
ตะกัวมาถึงที่เลยครับ
สารตะกั่วมาที่บ้านเรา
เฮ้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 
มักบ่พี่ มักบ่ขอเสียงหน่อย
เออ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เออเด้อ ณร่มน้ำที่ เธอรำพัน
เอายาวลงไป
รำพันละประชานรักเธอเธอรำพันรำพันก็จากคืนนี้เธอรำพันรำพันต่างๆนานา นานานา นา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 เออตึกตึกตึกเออ เออ ณร่มน้ำที่ที่นี่พี่น้องหมู่บ้านเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่เออ เออโอ้ โอ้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  เออ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงคำลงมาแอบแอบเกียรตินาร้องยามฟ้าห้องหัว เปียกโมเปียกชายแล้วเอาเสียงหมอรำพากันหมวนเมฆดำร้อยปั่นปวดฝนตกมาสู่อีสานเออ หมูยาตีนกับแกดูฝนแลเขียวตะการควายถ้วยเสร็จจากงานเล่มหญ้าอ่อนตามคันนารุ่งแจ้งพอพุ่มรู้ตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรุดได้หุดนารีบน้ำฟ้าเฝ้าน้ำโป เอาไป อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานนนเอาหน้าสู่ผ้าบนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
โอ้มันหนาไปละ มวนโอ้ โอ้ ขอเวลาเข้าหนึ่งครับ โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้นอโอ้เออ เออ เออ มวนเอ้ยมวนเสียงกบ ร้องอบอบ กล่อมลำเนาเออผักเมกผักสะเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยนาน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อล่ะ เนื้อกับกาย นับวัน จะจากไกล บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงกะแลนต้อยแลน เสียงแคนกล่อมเสียงซอฟันแล้วนอนอีแล้วดอ มาเยอะมาช่วยกันก็มาเด้อมาเด้อยาโสธรนี่น้อง ให้เจริญต่อ ไป เออ เอาอีกว่าอีกว่าเอาไป มอบให้ครับทุกคนครับตอนนี้พี่น้องมาแล้วครับสอยสอยสอย สาวสำน้อยโดยเฉพาะนักห้องบูจักทนายอูด ปัญหาถือคนเงี้ยตูดอ้าวหัวหน้าแค่นี่ว่าว้าวจังซี่กับว่าสอย สูงกว่านี้นะเนี่ยครับสูงนี้ เออ
พักบ่พี่ใหญ่กะชัวเฮาขั้นพักขอเสียงให้เพิ่นเด้
เออ ขอบคุณครับ
อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ นะเออเออเดี๋ยวนะครับขอบคุณครับขอบคุณบ้านเราเอง นะริมน้ำชีที่นี่พี่น้องหมู่บ้านตาทองก็ตั้งนานมามีองค์พระธาตุที่คนบูชาขนานนามว่าธาตุกองข้าวน้อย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  กองข้าวน้อยถ้าแม่ตัวตายเราหิวจนตาลายไงตาเหื่อย้อยโมโหหุนหันจนละตะวันละสวงลอยฮึดฮัดรอคอยแม่บ่เอาเข้ามา จนแม่ผู้เฒ่าเยาเยาวิ่งยำจะหนูขมำละตกคันแท่นาก็ลูกจะหิวรีบเดี๋ยวแล่นมาตัวละจะถึงปลายนาอยู่ท้ายปลายดอน เปลี่ยนเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางได้แล้ว เออ เออเออเออมาค่ะเดี๋ยวเออเอออยู่ห้องไหนล่ะเออเออ เออ เออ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  ทำท้องเอ้ยแม่มาแล้วเขาจับแจวปิ้งไก่ยังอ่อนมาเถิดนะอย่าม่วงแห้งอ่อนมากินข้าวก่อนแดดสายพอแห้ง ทองโมโห ลูกโผขึ้นมาลงขึ้นตีนาสองตามันแป๋วกูหิวแทบตายกะไถนาลายแป้งหิวแทบลมแดงเพิ่งมัวทำอะไร เขาก็เอามากองน้อยน้อยที่พอน้ำย่อยกูได้จังได้แม่บอกกองน้อยแต่ยัดละจละแน่นไหนกินเธอตามไปอย่ามัวโกธา ลาเออ
เฮ้ยเออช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 าชา
เออ มักมัวแล้วแล้วเสียงมักมัวครับ กองก็ไทยไล่ตีแม่ชีวิตแม่แกก็มรณาเลือดแม่หยดแต้มพื้นพระสุธาทุกทั่วหน้าว่าบักทองทอละพีก่อนมันตายให้มันก่ออิฐกบให้มันก่ออิฐถมเป็นองค์เจดีย์พวกเราจึงเห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละเจดีย์บักทองหาแม่นั่นแหละเจดีย์บักทองหา แม่ สวัสดีครับผม